โอเค
บ่ายนี้แม่
เราถอยหลังไม่ต้อง
เราถอยหลังมานิดนึงไหม
โอเคไหม
พี่ปอเราถอยหลังมาหน่อย
ถอยแล้วอ่ะไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ไม่โทรมาไม่ได้
ไปโชว์หลังเหรอลูก
5 โมงแล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ส่งไปโชว์
หมดแล้วเขาจะโทรวันต่อวันไงพี่เนท
โทรวันต่อวัน
ฝาต้องส่งแล้ววันต่อวัน
อ้าวไม่ใช่รวบรวมเหรอคะ
วันต่อวันต้องส่งเลย
แต่รถอ่ะ
รถเขาแจก
เหมือนมีสายไม่ได้รับ
รถแจก
นั่น
แล้ว
ไม่ได้จ่ายโทรศัพท์ด้วยค่ะ
ส่งได้วันละ10 ฝา
มันซูมไม่ มันไม่ได้ซูม
กลับไปหนูก็แบบว่าจ่ายให้คนกินเลยหนูรอแต่ฝา
ส่งซ้ำไม่ได้เอ้ยไม่ใช่
เก็บฝาไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่ต่อวันนะลูก คือถ้าส่งเกินปุ๊บเขาตัดสิทธิ์เราเลยไม่ให้เราส่งอีกเลย
พี่เนทเก็บฝาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเผื่อวันรอบรวมอันนั้นไงอันนี้มีวันต่อวันแล้วรอบรวม
ใช่เขาจะมีตอนต่อเดือนอ่ะที่เขาจะจับไปปอร์เช่หรือจับอะไรนั่นอ่ะ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
แต่ทุกวันจะแจกทอง
ใช่
เอาไปทำอะไร
เก็บฝาไว้ด้วยนะที่ส่งไปนะเก็บไว้ด้วยเผื่อได้ปอร์เช่
โอ้ยแต่ฝาเมื่อกี้อยู่ข้างบนอ่ะ
อ้าว
ฝาที่หนูอ่ะมีแค่เดียวอัน
เก็บฝาไว้เป็นหลักฐาน
ต้องเก็บฝาไว้
ส่งแล้วต้องเก็บ
อ้าวไม่รู้เลยเนี่ย
เอาแล้วไว้ไหนหมดอ่ะ
ถ้าวันหลังได้ก็คือพอดีอ่ะเขาก็ไม่มีหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานนะ
ใช่ค่ะเป็นรอยรอยริ้วริ้วริ้วเลย
เราหลบซ้ายหน่อยไหมเราหลบซ้ายหน่อยไหมเพราะรถเขาจะออก
หลบหน่อย
เกี่ยวเหรอ
ใบไปกระตุก
มีไว้ไปเกี่ยวเหรอ
ไม่ได้
เอารถพี่โซ่ อ่ะหลบรถก่อนจ้า เฮ้ยหลบพี่ได้ไม่ได้ มาย้ายตรงนี้ดีกว่านี่
พี่เนทเรามานี่มา พี่ไบร์ทพี่เนทเรามานี่ดีกว่ามา เรามารักโลกกันดีกว่า
ต้นไม้อีกแล้ว
มาที่มืดทำไมพี่ปอถอยมาพี่ปอถอยมามันมืด
อ่ะเดี๋ยวน้องจะกลับแล้วนะไม่ไหว
มืดจริงๆถอยมาหน่อย ถอยมาเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไปถอยออกมา
ตอนไปตอนมาเหมือนอะไรเลย
เหมือนแบบว่าอะไรนะเขาตอนอะไรแพะแกะอะไรอ่ะ
อยู่ที่เดิมพี่ไอซ์ใช่ไหม
เขารู้กันหมดแล้ว
เขารู้กันหมดแล้ว
พี่ไอออกมาบอกหมดแล้ว
เขาเป็นสีฟ้า
ไม่ถึงเขาเป็นอีกไม่ใช่หรอ
เปลี่ยนเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อก็คือเอาไอ้มาอยู่สีฟ้าเหรอ
ใช่ไหม
ชนะอยู่สี
นี่
ดีเลยไม่ไปอยู่สีเขียว
ดูสีฟ้าเป็นหน้าทุกกระปุก
เนทเขาไปอยู่สีเขียว
เป็นสวัสดิการหรือชนะพี่เนทกับพี่ไอโดนย้ายไปอยู่สีเขียวสองคน
เฮ้ยทำอะไรวะ
ยุงกัดเหรอมีแล้วนะ
ไปน้องจะกลับแล้ว
ทำไมหน้าแดงงั้นอ่ะไบ
แดง
เกินไป
หน้าแดงจังอ่ะ จะเป็นลมปะเนี่ย เดี๋ยวพี่จะได้เตรียมวิ่งเข้าไป
หายใจไม่ทันอยู่ วิ่งเข้าไปนี่คืออะไรไปนอน
หายปอด
อาตีบอกยังป้าต้อยฝาก
บอกแล้ว
บอกยังไม่บอกเนท
บอกเน็ตเลย
เนทจ๋าป้าต้อยฝากบอกไป
จอแดน
ไม่ได้มา หาแล้วนะ ไปจอแดน
ไปจอแดนพวกนี้
ป้าต้อยถามอยากได้อะไรที่จอร์แดนไหมโคลนเดดซีน้ำทะเลอะไรอย่างงี้
เอาทะเลทราย
เขาเอาใส่มาให้ได้นะ
มีแต่ทะเลกับทรายอ่ะ
ตัวเหนียวหมดแล้วเนี่ย
ไปกลับบ้าน ตัวเหนียวแล้วเดียว
พี่มีน้ำอยู่เอาปะเดี๋ยวพี่ราด
ไม่เนทไม่ไหวเนี่ย
น้ำไหนนั่นน่ะนั่นน้ำเปล่าหรือเปล่า
กลับไปพักผ่อน
กินข้าวโพดเมื่อกี้แหละกินแล้วแบบ
ไม่หลายรอบแล้ว
ไม่ใช่แล้วหนูกินแบบ หนูคนกินเร็วอยู่ใช่ไหมพอกินเร็วเหมือนมันเคี้ยวไม่
ไปแล้วนะไปแล้วนะจ้า
โอ้โห โอ้โห
ต้องค้างเลย
อ้าวพี่ไป
โอเค
ไปไปลูกไป เดี๋ยวไม่สบาย
ปวดหลัง
บายบาย
อุ้ยโทษพี่เก๋